มาพร้อมละ เดี๋ยวไปลุยกันเลยเดี๋ยวไปโชว์แบกผู้สาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลยว่าเด้วันนี้มาเอาดาวฟรีแน่นอนไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวก่อน
อ้าวซีรีส์อีกแล้ววันนี้คือ ซ้อมมาเต็มที่เดี๋ยวบอกน้องๆ3คนไม่ต้องยิงนะเดี๋ยวให้พี่ยิงเองใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลงไม่ต้องชุบด้วยเดี๋ยวพี่จะยืนขึ้นมาเอง
อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูล้อเล่นกูล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวฟ้าไปดิเดี๋ยวพี่ตามหลังพี่เดี๋ยวพี่เป็นแบ็คให้
โอ้โห
โอ้โห
ใจดีจริงๆแม่จริง
ไหนพี่บอกจะแบกไง
ไม่พี่ ช่วยยังยืนหลังไงยืนหลัง
โอ้โห
โห
จังเอาหน่อยจัง โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอเค
โอ้โห
ไหนแม่
ลูกซองเหรอ
บอกจะแบกไง
<laughs> พี่บอกแบบนั้นด้วยเหรอ ฮะ
โอ้โหลืมแล้วเหรอ
พี่บอกแบบนั้นด้วยเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวไปรู้กันเลยเดี๋ยวไปโชว์แบกผู้สาวบอกเลยว่าเด้วันนี้มาเอาดาวฟรีแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวตานี้เอาจริงละ
โอ้โห อ๋อจังมึงเพิ่งจะเอาจริงเหรอจัง โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวได้ฟ้าเดี๋ยวแบร์ปกป้องเองรอบนี้ไม่ต้องห่วง เก็บกระสุนไว้เก็บกระสุนไว้ทุกคนเอาไว้ใช้รอบหน้าโอเคป่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวยิงคนเดียว
โอ้โหแบร์
โปรสาวแบกก็มาน่าโปรสาวแบกก็มาบอกเลยว่าผู้สาวเอ้ยอ้าวตาย
มันอยู่ไหน
กูล้มคนแรกเลย
เดี๋ยวได้ฟ้าเดี๋ยวแบร์ปกป้องเองรอบนี้ไม่ต้องห่วง
ๆแต่คนแบกว่า
เดี๋ยว เอ้ามึงมันหลบหลังไอ้วอกูก็มีไอ้วอเนี่ยเป็นไง
แบร์ปั๊มยาก่อนแบร์ปั๊มยาก่อน
ทันละ
อะไรว่าไงนะ
ไม่ทันละ
<laughs> ไม่ทันละโอ้โห
โหตายแล้ว
วาย
เราให้มันแค่ 4ตาเท่านั้น
มีแต่เก่ง อ่ะ
เราให้มันแค่
เฮ้ย
โอ้โห
4ตาเท่านั้นโอเคไหม
ทำไม damage โดนแค่ 10 10 10 10 10 10
ห ลังจากนี้เราชนะแน่นอนอ้าวจบแล้วเหรอ
เออ
จบแล้ว
อ้าว จบแล้ว
เย้ชนะ
ไม่ใช่
หนูแบกนี่นา
แล้ว
มันเล่นหน้าตาไม่ได้
กูจะเปลี่ยน ID เอาจริงได้ไหม
เอาจริงเหรอตะกี้มึงไม่ได้เอาจริงนี่ใช่ไหมมึงฆ่าไปเท่าไหร่เนี่ย
เออ เออ
มึงฆ่าไป 1
เมื่อกี้แบบลองเชิงก่อนลองเชิงก่อน
อ๋อลองตะกี้ทดสอบปุ่มไง
ใช่ใช่
ตะกี้ทดสอบปุ่มไงเดี๋ยวนะจังมึงศูนย์เลยเหรอจัง
ได้
มึงศูนย์เลยเหรอ
แบกเรา
ตะกี้ไหนบอกแพลตินัม
คนแบก
มึงศูนย์เลยเหรอ ให้ตายเถอะ
ไม่ทำหาย
ให้ตาย
โคตรอายเลย
มาโอเคน้องฟ้าเข้ามาแล้ว
ทีวี ทีวีซีธรรมดาก็พอแล้วมั้ง
อะไรจังใครเขาเล่นโหมดธรรมดากันปะโถเดี๋ยวฟ้าส่งเสียงใหม่อีกรอบนึงสิให้พี่ชื่นใจ
Memang ไอ้ตั้ง
แบร์แบร์
โอเคได้ยินละ
Memang ไอ้เต้าแมว
แบร์ได้ยินไหมอ่ะ
ไอ้เต้าแมว
เมลี่เมลี่
โอเคโอเค
ตัวโคตรโคตรตึงเลยอ่ะ ไอ้เต้าแมว มันตัวโคตรตึงเลย
มึงพูดอะไรเนี่ยจัง
ไม่ออกแล้ว
แม่มองขอไอ้วอหน่อย
แบบโอ้โหจังจะขอไอวอลเสื้อเกาะกูยังไม่มีเลยจัง
โอ้
เสื้อเกราะกูยังไม่มีตังค์ซื้อเลยไปรอบนี้เดี๋ยวพี่เล่นสไน น้องฟ้าบอกเลยนะว่ามาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่จะเล็งแบบจากระยะไกล
มาอยู่ด้านหน้า
โอ้โหโดนไป 1 เม็ด
มันอยู่
เยเคล้มหนึ่ง
เอ้ามันตายวงเฉย
โอ้ โหง่ายเกินอ่ะ
แบกเก่งเกินอ่ะ
เฮ้ยน้องฟ้า
ยิงไม่ทัน
พูดเกินไปพี่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกจริง
หลา
ๆชนะแบบนี้มันสนุกดีว่ะมาอีกสักตาหนึ่งมะ
เดี๋ยวใครมีให้บ้างอ่ะอยากหนึ่งหนึ่งว่ะ
อ๋อจังอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะจังฆ่าให้ได้ก่อนสักหนึ่งคนโอเค
เดี๋ยวอันนี้
น้อง
แบกเล่นเก่งอ่ะปล่อยให้หนูยิงบ้าง
เอ้ยฟ้าพูดแบบนั้นพี่ก็เขินเป็นนะ
หนูชมเต้าไง
อ๋อต้องแมวเหรอ อุ๊ย
หยอกหยอก
มันอยู่
อะไรเดี๋ยว เออ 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 เออ
อาการหนักละ
อะไร
ท่าน
น้องฟ้าเดี๋ยวพี่จะโชว์สไนโอเคปะจังไปดูย้อนหลังได้เลยจังแล้วก็ตัดไฮไลท์คลิปสวยๆลง TikTok เออเจ็บเจ็บ เออ เออวิ่งไปแบบนั้น ยิงตูด เออศพแรกผ่านไปจะมีมังอะครับ
ทำไมชนะโอ้ย
เย้ อะไรโอ้โหน้องฟ้าไม่ดูตะกี้เดี๋ยวไปดูย้อนหลังพี่สไนแบบปึ้งปึ้งจริงๆจริงๆอย่างเทพอะแบบ คือพี่ดวล1 ต่อ
ตัวเลยว่าโอ้โห
1กับมันอะตะกี้อะ โอ้ไม่ได้ MVP สักตาเลยได้ไงอะป้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคน สนุกมากวันนี้สนุกมาก
ใช่ไว้เล่นกันใหม่นะ
ไว้เล่นกันใหม่ไว้เล่นกันใหม่เป็นคนที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวฟ้าเป็นคนที่ไหนพูดไทยชัดมาก
เป็นคนนราธิวาสค่ะ
อ๋อเป็นคนนราธิวาสกี่ปีแล้วอายุ
อายุ15แล้ว
อ๋อนึกว่าจะเล่นมุกอายุวันโนสุขังพลังพาม <laughs> หยอกหยอกหยอก
หนูตามมุกไม่ทันอ่ะ
อ๋อตามไม่ทันเหรอโอเคป้าน้องฟ้าเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันจังเดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่อ๋อ
มีคนกระซิบมา
ว่าข้างๆน้องฟ้าเหรอ
เขาบอกว่าผู้ชายและผู้หญิงอ่ะเขา ไม่รู้จักพี่ไงเดี๋ยวหนูต้องไปแนะนำเพจพี่ละ
อ๋อเหรอ <laughs> จริงเหรอบอกว่าเป็นพี่เป็นคนดีมาก
เออ ไม่รู้จักคนดังได้ไงอ่ะเออไม่รู้จักคนดัง
บอกว่าเออ
ใช่เขาไม่รู้จักคนดังได้
ได้ไง
จริงเหรอ
ไงอ่ะดัง
เอ้ยอย่า
เออใช่ไม่
ระดับเนี้
ไปพูดแบบ
รู้จักคน
ย
นั้น
หล่อ
อย่าไปพูดแบบ
ลอง
ต้องรู้จักส
นั้นพี่เขิน
ิ
เออไม่รู้จักคนหล่อ
โอ้โห
ใช่ไม่รู้จักคนหล่ออ่ะ
โอ้โหพูดแบบนี้มันเล่นไก่อีกตามา
<laughs>
ชมขนาดนี้ไม่มีตังค์เว้ยเออบาง
ไม่บางเมื่อกี้200นะ200นะเมื่อกี้อ่ะ
อะไร อะไร 200 ตะกี้
นี่ 200
อะไร200ตะกี้คืออะไร
ค่าชม ค่าชมเมื่อกี้200นะ
200เลยเหรอจัง
เลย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 
สองถ้า200ค่าชมมึงด่ากูเถอะ มึงเปลี่ยนเป็นด่ากูเถอะจัง
หนูดูคลิปพี่ทีไรหนูขำตลอดเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมอ่ะเห็นหน้าพี่เป็นไอ้หม่ำเหรอ ฮะ
<laughs>
ไม่ใช่ที่บ้านฝนตกไหมครับไม่ตกไม่ตกประมาณนั้นเออพี่จะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ
ประมาณนั้น <laughs>
<laughs> ไม่ห้ามกูหน่อยเลย เออพอแล้วไปกันใหญ่แล้วเนี่ยไปกันใหญ่แล้ว โอ้
โอเค
โอเคจังไปจังเสียงจังเหมือนมึงอยู่ในที่ประชุมมาจัง โซเซโซเซโซเซไปละ เออ
หนูขำมาก
เออไปไปไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนยังไงขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามากดใจเข้ามากดไลค์เด้อเออไป
สนุกมากสนุก
เออสนุกมากสนุกมากเดี๋ยววันนี้กันใหม่แล้วกัน
เห็นหน้าตอน
ใช่
ติดไฟไปไม่ได้เลยอ่ะ
หยุดได้ยังเนี่ยกูจะหยุดแล้วเนี่ย
วันนี้หยุด
คุย
จะไป
ไม่ได้
เพลิน
ตั้งนานแล้วเนี่ย
คุยเพลินอ่ะ
ยังไม่หยุดพูดเออ ถ้าจะพูด
สงสัยต้องเล่นอีกตา
เออเนี่ยเพื่อนมาบอกถ้ามึงจะพูดขนาดนี้มึงไปโทรแชทกลุ่มคุยเลยไหม เอาจริงบ้าเอาจริงๆ ไป เจอกันเออ bye bye สลามอะลัยกุม
โอเคบายบายซาเลโกแม่
วะอะลัยกุมสลามครับผมสลาม bye bye
ยอ บาย